สวัสดีครับผม Admin พันนะครับ พอดี เมื่อวานนี้นะครับเฟซผมโดนตรวจสอบนะครับ แล้วก็ทำให้ทักมาหาผมกันไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นว่าบล็อกนะ แต่ตอนนี้เฟซผมมาปกติแล้วนะครับ กลับกลายมาเป็นตกเย็นมันมีกลุ่มมากลุ่มผมนะไม่ปกตินะครับ โดนตรวจสอบเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่าง Facebook กำลังดำเนินการนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กลับมาไหมนะ ผมเลยต้องทำกลุ่มมาสำรองไว้เลยนะครับ 2 กลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะมีกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมาจาก PUBG Steam แล้วกันครับ เพราะว่า Steam มาผมมีกลุ่มเกม Steam อยู่แล้ว ก็เอาเป็นกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เริ่มใหม่นะครับ ปกสีเขียวเนี่ย คือคนแบบในเก่าๆนะครับ ที่ติดตามผมหรืออะไรเงี้ยก็กดเข้ามานะครับ รวมไปถึงที่ผมส่งลิงก์ไปให้กดเข้ามาด้วยนะครับ ก็ที่ถามมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือกลุ่มนั้นถ้าใครไม่เจอไม่ต้องตกใจนะครับ คือผมไม่ได้ไปแบนพวกคุณนะครับ กลุ่มมันหายไปครับตอนนี้
ข้อความในเฟซก็บอกเอง
ข้อความในเฟซผมมันก็บล็อกเองครับ
ตอนนี้เพจ เสื้อผ้าเป็นหมดเลย
ช่วงนี้ Facebook มัน
เขาสุ่ม
น่าจะสุ่มแล้วมาโดนกลุ่มผมนะ
อืม
ก็เอาเป็นเดี๋ยวเรามาเจอกันกลุ่มใหม่ครับ
มาเลยมาโพสต์มาซื้อขายของ
ก็มาซื้อขายกันปกตินะครับ มาโพสต์ซื้อโพสต์ขายกันที่กลุ่มเนี้ย222 คน กลุ่มนี้นะครับ 15,000 เนี่ย ก็ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม